It's your birthday, it's your birthday. Oh yeah, oh yeah. Day one, day two, day four, day four,
<laughs> Baby เดี๋ยวลูกอ้วก <laughs> อร่อยเหรอ Good morning กลับมาสู่ Hi Jaylen <laughs> ทำไมอะยิ้มเหรอคะ มีหลายคนนะคะถามเราว่าเวลาทำอาหารเช้าให้เจเลนมามีทำยังไงบ้างนะคะ มีสูตรมาฝากไหมจริงๆบางทีมามีก็แชร์ใน TikTok นะคะ แต่เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูอย่างละเอียด เพราะว่าในนี้เราจะมีเวลานิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการทำแพนเค้กของเจเลนทำยังไง โอเค โอเค หิวยัง หิวยัง <laughs> เขินเนาะ <laughs> ไปเราไปทำกันดีกว่า โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำแพนเค้กกล้วย Pani จะทำในปริมาณที่กินได้ทั้งครอบครัวเลย ทั้งหม่ามี Daddy แล้วก็เจเลนด้วยนะคะ มาดูกันว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง นี่นะคะ Pani ก็จะมีแป้งข้าวโอ๊ตนะคะ คือจริงๆนี่ยังเป็นข้าวโอ๊ตอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นในเครื่องนี้ ให้มันกลายเป็นแป้งนะคะ จริงๆใช้แป้งอะไรก็ได้ แต่ว่าแป้งข้าวโอ๊ตมีประโยชน์เยอะนะคะ ก็เลยชอบใช้แป้งข้าวโอ๊ต แล้วก็มีกล้วยค่ะ โดยเฉพาะกล้วยที่งอมๆแบบนี้ค่ะ คือเหมาะมากๆเลย มีเนยนิดนึงนะคะสำหรับการย่างแพนเค้กนะคะ ใช้ไข่2ฟองนะคะ ถ้าทำให้เจเลนคนเดียวเนี่ยก็จะเป็นกล้วยลูกหนึ่งไข่1ลูก แต่นี่กล้วย2ลูกนะคะ ก็เป็นไข่2ลูกนะคะ แล้วก็มีนมอะไรก็ได้นะคะ แต่ที่บ้านเราจะชอบใช้อัลมอนด์แบบที่ไม่หวานนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เลยง่ายมาก เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาปั่นข้าวโอ๊ตให้เป็นแป้งก่อนนะคะ ที่บ้านก็จะใช้เครื่องปั่นแบบนี้นะคะ อันนี้มันมีทั้งนึ่งได้แล้วก็ปั่นได้ แต่จริงๆเป็นเครื่องปั่นอะไรก็ได้ค่ะที่ทุกคนมีอยู่ที่บ้าน ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นข้าวโอ๊ตที่เป็นแป้งข้าวโอ๊ตนะคะ ก็ซื้อข้าวโอ๊ตที่เป็นแป้งสำเร็จรูปมาเลยนะคะ ก็ง่ายกว่า ไม่ได้ตวงอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไปประมาณสัก2ถ้วยละกัน เพราะวันนี้เรากินกัน3คนนะคะ ประมาณนี้ไหนให้ทุกคนดูนะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยปริมาณประมาณนี้เห็นไหม โอเค ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ทำการปั่นไปเลยค่ะ ปั่น นี่ ก็จะเป็น มาดูนะคะ consistent ประมาณนี้ ซึ่งตอนแรกถ้าเป็นข้าวโอ๊ตที่อยู่ในแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ข้าวโอ๊ตจะเป็นแบบนี้นะ เป็นชิ้นๆ พอปั่นให้ละเอียดให้เป็นแป้งก็จะประมาณนี้นะคะ สาเหตุที่ชอบใช้เครื่องปั่นนะคะ เพราะว่าง่ายดีไม่ต้องล้างอะไรเยอะนะคะ ก็จะปั่นทุกอย่างเข้าไปในถ้วยทีเดียวเลย อ่ะ เดี๋ยวเราเอากล้วยแล้วก็ไข่ไปใส่กันค่ะ โอเคนะ มาดูกันก็จะได้ประมาณนี้นะ กะเอาว่าประมาณว่าให้มันมีความยังแบบเกาะช้อนประมาณนี้นะ ถ้าใครแบบรู้สึกว่าแห้งไปก็เติมนมนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้ามันดูเหลวไปก็ใส่ข้าวโอ๊ตเข้าไปเพิ่มนะคะ ใส่แป้งเพิ่ม คนจะสงสัยนะคะว่าระหว่างแม่ทำกับข้าวหรือว่าทำอาหารเช้าเจเลนทำอะไร อยู่นี่ไง <laughs> ฮะ อยู่นี่ไง เรามามีทำใช่ไหมหิวยัง ไหนใครเฝ้าอ่ะไลล่าเฝ้าเหรอ Hi Laila Hey mommy Hi mama ฮะ ทำอะไรอ่ะ หนูทำอะไรคะตรงนี้ ตาตา ตา อยากจะเอากล้องอีกแล้ว อ่ะ มาค่ะลำดับต่อไป เปิดไฟนะ แล้วก็เอาเนยนะคะ เฮ้ย เห็นไหมอ่ะ ที่เตรียมไว้ ใส่เข้าไปนะคะ ถ้าใครมี non-stick ก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ อันนี้ก็ จริงๆชอบความหอมด้วยนิดนึง แต่ถ้าใครอยากจะเลี่ยงก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอให้ตั้งไฟ ไม่ต้องร้อนจัดมากนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ยังไฟแรงอยู่ เดี๋ยวสักพักจะเบาไฟนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นมันจะเกรียมนะคะ เนี่ยเราก็ชอบทำในนี้เพราะว่าทำในภาชนะเดียวจบนะคะ ไม่ต้องล้างเยอะ นี่ค่ะ ตอนนี้มามีก็ตั้งไฟไว้ทั้งกระทะใหญ่ด้วยนะคะ นี่ยังมีแป้งเหลืออีกตึมเลย ถ้าใครทำได้เยอะนะคะ แล้วเหลือแล้วแบบไม่ต้องทิ้งนะ เอาใส่ตู้เย็นได้ ถ้าใครทำเหลือแบบนี้เยอะๆนะคะ ก็ทำให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นได้นะ นี่จะบอกอะไรปะทุกคน เห็นลายผมปะ มานี่มาคุยกันหน่อยแม่ๆ คือถ้าใครที่เพิ่งคลอดลูกหรือจะมีลูกเห็นไหมเนี่ย เตรียมตัวไว้เลยนะทุกคน มันจะมาแบบนี้ เพราะผมเราร่วงเยอะมากค่ะหลังจากคลอดลูกแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้ เห็นไหม ว่าร่างกายหมามิเปลี่ยนขนาดไหนเนี่ย จะมีเราคนนึงเนี่ย ผู้หญิงมันต้องเจออะไรเยอะมากเลย แต่ก็คุ้มใช่ไหม เพราะว่ามันน่ารักอ่ะ จุ๊บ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  ถ้าเริ่มก่อตัวอย่างนี้นะคะ ก็เริ่มเหมือนมีฟองอากาศขึ้นมาเห็นไหม อย่างเงี้ยมันก็จะพลิกได้ไม่ยากนะคะ อ่ะนี่พูดแล้วนะ ก็ใช้สปาทูล่าปึ๊บ โอ้โห สวยงามนะคะ เดี๋ยวให้มันมีสีกว่านี้นิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วก็พลิก ถึงต้องไฟเบาๆนะ ถ้าไฟแบบ ร้อนมากๆบางทีเนี่ยมันก็จะไหม้ได้นะคะ ของเจเลนนะคะก็มีแพนเค้กมีลูกแพรที่อบนะคะ ถามว่าทำไมต้องอบ เพราะว่าลูกแพรเนี่ยถ้าให้แบบไม่อบมันจะแข็งไปนะคะสำหรับช่วงวัย 8 เดือน แล้วก็มีบลูเบอรี่ซึ่งเราต้องขยี้อย่างนี้นะคะ อย่าให้ทั้งลูกเพราะว่ากันเรื่องการ choking นะคะ หรือว่าติดคอ หิวเหรอ เมื่อกี้แม่อุตส่าห์ให้ไปแล้วไงชิ้นนึงอะ ของมามี่กับ Daddy ก็คล้ายๆกันนะคะ แต่มีน้ำผึ้งเมเปิลของเจเลนจะไม่มีนะอ่ะ ให้ละให้ละ โหยบ่นจังเลยเนี่ย กินก่อนเลย เดี๋ยวมา นี่นะคะ ส่วนใหญ่ระหว่างเจเลนกินมามีก็จะยืนกินนะคะ นี่แล้วก็ จะกินแบบนี้ อร่อย
อืม อร่อยใส่กล้วยใช่ไหม
กล้วย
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 ใส่กล้วย อืม อร่อย
อร่อยใช่ไหม
Just as good as a regular pancake.
อร่อยเหมือนแพนเค้กปกติที่มีน้ำตาล มีนม ใช้แป้งปกติอันนี้ไม่มี
And
แต่ว่ามี maple syrup นิดนึงนะ นิด
I can use more maple syrup.
หมดแล้ว
Oh. No! อร่อย You want to eat? Here. ทุกคน eat.
คนนี้หมดแล้วหรือว่าให้ไลล่าไปคะ ไลล่ากินไปกี่ชิ้นคะ บลูเบอร์รี่
Bam, move. That's it. That's it. That's it. Oh, oh. That's it. Oh, oh. That's it. Oh, oh. Yeah. Woo. Woo.
Bring it on! It's your birthday! It's your birthday! Oh yeah! Oh yeah! Day one, day two, day four, day four, day
<laughs> Baby เดี๋ยวลูกอ้วก He gonna puke.
เสร็จแล้วนะครับ เป็นมามี่เป็นทำให้แพนเค้ก How you say cook?
<laughs> ทำอาหาร
มามี่ทำอาหารเป็นแพนเค้กใส่กล้วย
กล้วยโอ้เก่งเก่งเก่งอร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อย อร่อยมากอร่อยมาก
มีบลูเบอร์รี่ อร่อยมากใช่ไหม
เจ๊เลยอร่อยไหม
เชลเลนอร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
แบบก็คืออร่อยใช่ไหมคะ
Yeah.
ถ้าใครที่ชอบEP แบบนี้นะคะ ที่หมามีมาสอนวิธีการทำอาหารที่สามารถให้เจเลนทานได้ในวัย 9 เดือนนะคะ หรือว่าทานได้ทั้งครอบครัวแบบนี้ก็คอมเมนต์ข้างใต้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาแชร์ใหม่ว่าที่บ้านเราทำอะไรกินบ้าง เพราะเรื่องกินที่นี่เรื่องใหญ่มากใช่ไหม
ใช่ ใหญ่มาก
ใหญ่ ใหญ่มาก อย่าลืมกด subscribe นะคะเจเลนลูกอย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ กดคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกัน EP หน้านะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
Jay say bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Okay, dance. Dance.